365 วันคือวันแม่ มิใช่แค่วันใดที่นึกถึง รักเสมอเหมือนในดวงจิตคิดคำหนึ่ง เหมือนแม่ซึ่งรักลูกทุกคืนวัน กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็สวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกหลายที่มาร่วมตักบาตรในวันนี้ ก็จะสรุปสำหรับวันแม่ความสำคัญนะครับฉะนั้นเมื่อกี้ท่านพระอาจารย์นะครับก็ได้เทศให้กับญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังแล้วความสำคัญนะครับฉะนั้นแล้วจะขอสรุปง่ายๆสั้นๆโดยเฉพาะหนุ่มสาวเยาวชนที่มาใส่บาตรในวันนี้นะครับอยากจะให้ได้ฟังกัน ก็เมื่อวานนี้มีการจัดกิจกรรมนะครับก็มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโนนสูงมาเข้าร่วมกิจกรรมก็ได้ฟังไปแล้วแหละชุดหนึ่งนะครับพอได้ฟังแล้วไม่รู้ได้สาระหรือไม่ได้นะครับนั่งร้องไห้อย่างเดียวก็เลยงงว่าเอ๊ะพูดเฉยๆทำไมต้องมีคนร้องไห้แค่ใช้วาจานิดเดียวไม่ได้ไปใช้ไม้เรียวตีเด็กแต่ว่าเด็กร้องไห้กันทั้งหมดก็เลยงงนะครับขออนุญาตสรุปเป็นนิทานเพื่อให้ฟังได้ง่ายๆเพราะนิทานนี้เป็นนิทานที่บรรยายขึ้นเพื่อไว้สอนนิทานเรื่องนี้นะครับมีต้นไม้แก่ต้นหนึ่งซึ่งใกล้จะตายแล้วแหละมีก้อนเมฆน้อยที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอยู่มาวันหนึ่งต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นได้แหงนขึ้นไปบนท้องฟ้าท่านทั้งหลายจงจินตนาการตามข้าพเจ้าต้นไม้จึงถามเมฆว่าเจ้าเมฆน้อยเจ้ามาแต่ใดกันเจ้าเมฆน้อยตอบไปว่าเรามาทุกที่ในพื้นแผ่นฟ้าแห่งนี้ต้นไม้จึงบอกกับก้อนเมฆว่างั้นท่านช่วยสร้างเม็ดฝนโปรยลงให้เราได้ไหมเราเหี่ยวเฉาใกล้จะตายแล้วเราอยากได้เม็ดฝนสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของเราท่านสามารถที่จะสร้างให้เราได้ไหมก้อนเมฆกลับตอบกลับมาว่าท่านต้นไม้ผู้ยิ่งใหญ่เราเป็นเพียงแค่ก้อนเมฆก้อนเล็กเราคงไม่สามารถที่จะสร้างน้ำฝนให้กับท่านได้หรอกรอให้เราพร้อมก่อนได้ไหมรอให้เราเต็มที่กับชีวิตแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างเราจะกลับมาโปรยเม็ดฝนให้กับท่านหลังจากนั้นเม็ดฝนก็เมฆน้อยก็ลอยกลับไปผ่านไป10 ปีก้อนเมฆก้อนนั้นก็กลับคืนสู่มาที่จุดเดิมที่เคยให้คำมั่นสัญญากับต้นไม้ หลังจากนั้น ก้อนเมฆก็ แหงนมองลงด้านล่าง มองหาไปเรื่อยๆมองหาไป แต่กลับไม่เจออะไรเลย แต่มีเพียงแค่มนุษย์ อยู่ท่านหนึ่ง ได้แหงนขึ้นไปบนฟ้า แล้วถามก้อนเมฆว่า ท่านก้อนเมฆ ท่านกำลังมองหาอะไรเหรอ ก้อนเมฆบอกว่า เรากำลังมองหาต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นแก่ต้นนั้น ที่ตั้งอยู่ณจุดแห่งนี้ ที่เราเคยคุยกับต้นไม้เมื่อ10 ปีที่แล้ว มนุษย์ท่านนั้นจึงคิดออกว่าอ๋อ ที่แท้ก็เป็นก้อนเมฆก้อนนั้น ที่ต้นไม้ใหญ่เคยขอเม็ดฝนใช่ไหมท่านโอ้ใช่แล้วท่านรู้ได้ยังไง มนุษย์จึงบอกว่า เราอยู่ใต้ต้นไม้นี้มานาน ท่านคิดช้าไปเสียแล้วท่านก้อนเมฆ วันนี้ ไม่มีต้นไม้ต้นนั้นให้ท่านได้โปรยน้ำฝนให้อีกต่อไปแล้ว ท่านคิดช้าไปจริงๆ เพียงแค่เม็ดฝนเพียงแค่หยดเดียว ท่านไม่สามารถที่จะสร้างให้กับต้นไม้ได้ กว่าที่ท่านจะคิดได้ เหลืออยู่แค่เศษเถ้าธุลีดินที่กองอยู่ณจุดแห่งนี้ ก่อนที่ต้นไม้จะตาย ต้นไม้ได้บอกกับเราว่า มนุษย์เอ๋ย จงฝากข้อความนี้ไว้กับเจ้าเพื่อที่จะไปแจ้งกับก้อนเมฆด้วยเถิด เรารักก้อนเมฆก้อนนี้มาก เราเพียงแค่ที่จะขอเศษฝนเพียงแค่หยดเดียวก็ยังดี เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราอยู่ต่อไปได้ เราพร้อมที่จะสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับก้อนเมฆทุกเวลา และให้กับมวลมนุษยชาติแม้จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลายใด เราก็พร้อมที่จะผลิตอากาศบริสุทธิ์เหล่านี้ แต่ท่านไม่สามารถที่จะผลิตแม้แค่เม็ดฝนเพียงแค่หยดเดียว ให้กับต้นไม้ได้ หลังจากที่ก้อนเมฆได้ยิน ก้อนเมฆเสียใจ ร้องไห้ จนกลั่นน้ำตาเม็ดฝนออกมาจนเป็นมหาสมุทร มนุษย์จึงพูดอีกว่า ท่านเอ้ยหยุดร้องเถิด ต่อให้ท่านกลั่นเป็นเม็ดฝนออกมาเท่ามหาสมุทร ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ที่เหลือแต่เศษเถ้าธุลีดิน กลับคืนสู่สภาพต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่ได้หรอก ถ้าเปรียบกับมนุษย์ หนุ่มๆเอ้ย เยาวชนเอ้ย วันนี้ จริงๆแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมารดาของท่าน แต่ท่านไม่เลือกที่จะทำ ท่านเลือกที่จะทำแต่สิ่งที่ชั่วร้าย สิ่งที่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อนใจหนักใจ ร้องไห้เสียใจ คุณทำให้แม่คุณน้ำตาตกเพียงแค่หยดเดียว คุณคือผู้ที่ตกนรกอเวจี ฉะนั้นแล้วบุคคลใดที่ทำให้แม่น้ำตาตก บุคคลนั้นจะไม่มีวันเจริญในชีวิต ฟังนะหนุ่มๆสาวๆ ท่านต้องคิดแล้วแหละ ท่านจะทำความดีในวันนี้ หรือจะทำตอนที่แม่ของคุณอยู่บ้านใหม่เสียแล้ว คุณลองจินตนาการว่าวันหนึ่งถ้าคุณเรียนหนังสืออยู่ดีๆ แล้วกลับไปที่บ้าน คุณคิดเสมอว่าคุณอยากจะทำความดีให้แม่มาตลอด แต่คุณก็ไม่เคยที่อยากจะทำ กลับเมียทำความสิ่งชั่วช้าให้กับท่าน แต่พอวันหนึ่งคุณเลิกเรียนแล้วกลับไปบ้าน มีญาติพี่น้องเต็มบ้านไปหมดเลย ท่านไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน แล้วถ้าวันนั้นคุณกลับไปแล้วคุณเจอเพียงแค่รูปขาวดำ ซึ่งในรูปขาวดำจอนั้นเป็นรูปของแม่คุณ เป็นรูปของพ่อคุณ คุณจะมีความรู้สึกยังไง คุณจะไปบอกรักแม่ในวันที่ท่านไม่มีลมหายใจ คุณจะไปตักน้ำสักแก้วให้ท่านดื่มในวันที่ท่านไม่มีตัวตน คุณจะทำความดีให้ท่านในวันที่ท่านไม่อยู่ คุณจะไปเคาะโลงเพื่อให้ท่านตื่นมากินข้าว คุณคิดหรือว่าร่างที่ไร้วิญญาณณที่แห่งนั้น จะตื่นขึ้นมารับประทานอาหารที่อร่อยของคุณ คุณคิดหรือว่าร่างที่ไร้วิญญาณจะลุกขึ้นมานั่งแล้วฟัง ผมรักแม่นะ หนูรักแม่นะ คุณคิดเหรอ ฉะนั้นจริงๆแล้วผมอยากจะบรรยายให้เยอะ แต่พอดีเขาบอกว่าให้สรุป ผมก็ต้องสรุป ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หนุ่มสาว เย็นวันนี้เราลองคิดกลับไป พระราชินี พระองค์ท่านทรงตรากตรำงานหนักเพื่อพวกเรามาก วันนี้เวลา 1 ทุ่ม เราจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อท่าน โดยการจุดเทียนชัยถวายพระพร อยากจะให้ครับ ซึ่งข้าพเจ้าเองก็จะได้ขออนุญาตท่านพระอาจารย์ทุกๆรูปบรรยายในค่ำคืนนี้ ก็หวังว่าทุกท่านนั้นจะมารับฟัง แล้วก็มาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรเพื่อเป็นราชกุศล ฉะนั้นอยากจะฝากทุกท่านนะครับ แล้วก็บอกวัยรุ่นหนุ่มสาวสรุปสุดท้ายแล้ว อยากจะทำอะไรก็รีบทำเถอะ อย่าเป็นก้อนเมฆก้อนน้อย ที่พร้อมที่จะทำ แต่เจอเพียงแค่เถ้าธุลีของต้นไม้ ทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง แม้ปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ ใครไม่เห็นช่างมันปะไร ขอแค่ใจเรารู้ว่าดีแค่นี้พอ